สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมื้อนี้มาตะเวนใดฝนสิตกสิบ่ได้ยินเสียงอัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ พี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะพี่น้องเนาะเด่นศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าว่าซั่นเพิ่นจับให้เลยเนาะอย่าลืมศูนย์ศูนย์ก็แล้วกันเนาะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนายนะคะแอดนายเราบอกว่าเด่นหนึ่งพี่น้องคะลากหนึ่งยาวๆไปเลยว่าสั่นเพิ่นบอกว่าฟาดหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองและเก้าหนึ่งสองสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้แอดหนูน้ำเนาะค่ะ เด่นแต้มร่วมว่าสั่นพี่น้องแต้มร่วมสามตัวเทิงห้าแปดเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้เอาสุพรรณพี่น้องค่ะยายไพนานมากก็คือรอเอาสุพรรณเนาะเอาสุพรรณมาแล้วเด่นแปดกับเก้าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ห้าเก้าสี่สำหรับแนวทางเอาสุพรรณเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสาวหน่อยบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสองกับแปดเน้นแปดหก สองหก สองหนึ่ง สามแปดหก กันลางสามสี่ หกสามแปดหกว่าซั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าแอดมอนนะคำนวณบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสี่ศูนย์ แปดแปด สี่หกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้แอดแพนแพนพารวยเด่นแปดอ่าเพิ่นบอกว่า เจ็ดสองแปดนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดสอง สองแปด แปดสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้แนวทางของแอดตาเนาะตำลาวมื้อนี้บนเด่นแปดเก้าเจ็ดล่างเด่นสามสี่สามเนาะค่ะอ่าสองตัวบนเจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า ห้าเก้าและห้าหกข้างล่างสามสาม สี่สี่ สองสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดต้นน้ำค้นถามหาดีนะคะพี่น้องคะเด่นอ่าแคนแคนก็คือเพิ่นบอกว่าแปดหนึ่งนะคะพี่น้องคะห้าสามหนึ่งเน้นหาหนึ่งมีศูนย์หนึ่งหนึ่งสามและสองอ่าหนึ่งเก้าเนาะเจ็ดศูนย์แคนแคนสองสามและสามศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดทะเลใจบอกว่ามื้อนี้เด่นเจ็ดกับแปดเนาะสามตัวสี่ตัวแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องยายไพ่พาไปเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้าแอดทะเลใจนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์เตาบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นศูนย์ ศูนย์อ่าสามศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดเดียวเม็ดอัน เจ็ดศูนย์โอ้ยเม็ดเดียวสามศูนย์นะคะกันสามสี่สามตัวศูนย์สามสี่เจ็ดศูนย์สี่และ แปดสามสี่นะคะผิดพลาดประการใดขออภัยขอโทษขออภัยณตรงนี้นะคะพี่น้องคะมาเบิ้งค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นหกกับเจ็ดว่าซั่นพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเลยสำหรับอยากเห็นคนถือเลขเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้นะคะตำลาวว่าซั่นพี่น้องคะยายไพขออนุญาตบ่อ่านเด้อคันตัวเลขหลายเดี๋ยวสิผิดคือเบิ่งหันเนาะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสูตรนี้เป็นแนวทางของเอ็ดรัชนกเด่นแปดกับสองนะคะเพิ่นบอกว่าสามสองสี่แปดสองสี่แปดสองหกนะคะสองตัวน่าจะเน้นสองสี่นะอ่าแปดสามแปดสองแปดสี่สองหกและกะสองสี่นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องยายไพ่อ่านให้สองตัวเนาะสี่สองสี่สามสี่แปดสี่เก้าเนาะค่ะห้าสองห้าสามห้าแปดและห้าเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้เด่นเพื่อนบ้านงวดที่แล้วเด่นเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นแปดเนาะอุ้ยสิบ่แปดสองแปดเก้าไปสั่นบ่พี่น้องเอามาเบิ้งคุณไก่วุฒินันท์สอนสีพี่น้องคะเน้นหนึ่งสี่กับสองเจ็ดนะคะอ่าแปด แปดสี่แปดแปดสองสองและห้าเก้าเจ็ดนะคะทางผู้ใดบ้านผู้ใดฝนตกในบ้านอย่าให้ฝนตกพี่น้องคะ เนาะ ฝนเฮเฮมากนะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนิ่นนะคะลุงนิ่นบอกว่าเด่นศูนย์กับสองเนาะค่ะอ่าศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดสองสองสองศูนย์สองสองสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ดและเก้าเจ็ดกันเบิ่นศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้นะคะอ่าแอดหนูพีเนาะพี่น้องเนาะสี่สองแปดสี่แปดสองสองสี่อ่าแปดสองสี่นะคะสี่สองสี่แปดสองแปดและสองสองเออมือนี้สองก็แยกให้มีมูได้พี่น้องเด่นสองก็หาเนาะมือนี้เนาะอันนี้แนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะเด่นสี่กับแปดฟันสี่เน้นสี่หกกะล่องหาสี่นะคะสี่ห้าห้าสี่เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพบอกว่าตามล่างงวดที่แล้วเด่นเก่างวดนี้เด่นเก่าคือเก่าเนาะค่ะต่อไปมาเบิ้งสามตัวเทิงพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยนะคะศูนย์หกเก้า ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า และเจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นสี่ห้า สี่หก ห้าห้า ห้าหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งอีกสูตรหนึ่งนะคะหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า และเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอาจารย์กรกระสินบอกว่าตำล่ามือนี้เด่นเจ็ดเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่และเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดสี่นะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี่อ่าผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะผู้เฒ่าเมืองอุบลบอกว่าตำล่ามือนี้เด่น เด่นเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ้งสูตรนี้ค่ะสูตรนี้เพิ่นบอกว่าตามล่างงวดที่แล้วเขาเจ็ดเจ็ดนะคะงวดนี้มาตามต่อค่ะแปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์แปดและศูนย์เก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอาจารย์พ่อเพียงเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์พ่อเพียงบอกว่ามื้อนี้ฟาดซีนักๆไปเลยว่าสั่นห้าสองสี่เก้าแปดเก้าห้าเนาะเน้นๆก็คือสองสี่ระวังหกห้ากับหกแปดลูดเบิ้ลตองว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้แอดละพี่พงเนาะค่ะเด่นสามล่องสองเนาะค่ะสามเจ็ด สามแปด ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเริ่มใหม่ว่าสั่นสำหรับตำเล่าแอดสุดใจนะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้านะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นพี่น้องคะงวดที่แล้วเด่นหาก็เจ็ดมาเจ็ดนะคะงวดนี้ศูนย์กับสองมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกแอดฟินิกบอกว่าเด่นหนึ่งเอ้ยเด่นหกและเก้าเนาะหกสอง หกสาม หกห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าศูนย์ สองหกเนาะค่ะต่อไปนะจ๊ะเบอร์ได้พี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า